ผมบอกเลยนะผมว่าคลิปนี้ผมนำเพื่อความบันเทิงนะผมอย่าไปคิดมากผมนี่คือการ เพื่อความสนุกก็เฉยนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมว่าวันนี้ผมก็จะมาสอนโปร อาร์ โอ วี นะครับผมแบบไม่โดนแบนแน่นอนง่ายๆผมในคอมทำได้ผม อ่าแล้วผมที่ทำในคอมนะผมอ่าโปร อาร์ โอ วี ให้คุณคลิกขวานะผมแล้วก็กดสร้างแล้วก็กดในผมเอกสารข้อความนะผมแล้วคนท่านขึ้นมาผม ไอ้คนเขียนว่า ผม H A C K hack ครับผม R R O V ผมนี่เขียนว่า hack R O V นะผมให้คนเปิดขึ้นมานะผม อันแรกนะครับผมเราจะได้โปรอะไรเราอยากได้โปรฟันโปรโปรตีรัวนะผมอ่าเขียนว่า สอง ผมเอามาตากให้นี่นะผมให้คนกด save นะผมบันทึกนะผมอ่ะเราไปเจอในเกมว่ามันจะเป็นยังไงนะผมมา อ่าผมจะมาสาธิตโปรตีรัวให้ผมหน่อยนะผมให้คนเขียนว่า พิมพ์นะผม เขียนว่า H A C K โป ตี รัวแค่นี้ผมให้คนเขียนเอาไปโปรตีรัวนะผม
นี่คือการโปรตีรั้วผมโปรตีรั้วได้เรื่อยๆนะผมนี่โคตรจะโหด
กดนะผมกดแบบนี้นะผมเราจะได้แล้วนะผมให้เราถ้าคนกดขอบคุณนะผมอ่าแฮกโปรตีรัวดูตีรัวให้ดูนะผม นี่คือโปรตีรัวนะผมอ่าโปรที่สองผมโปรอมตะนะครับผมอ่ามาดูกันว่าโปรอมตะจะเป็นยังไงผมไปดูกันเลยนะครับผมโปรอมตะไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมรับประกันได้ชัวร์นะผม ถูกมาสาธิตกระบอดให้ดูเฉยๆนี่โปรตีอมตะผมเราไม่ลดไม่ลดเลื่อนไม่ลดเลยนะผม ผมนี่คืออมตะนะผมนี่ <laughs> คืออมตะนะครับผมนี่โปรอมตะผมโปรที่โหดที่สุดนะผมใน อาร์ โอ วี นี่นะผมอ่าเดี๋ยวถ้าครบ สองพัน ไลค์นะผมผมจะทำสอนทำในโทรศัพท์ให้ดูนะครับผม ที่ผมโปรอมตะเนี่ยผมโปรโปรตีป้อมนะผมแบบโหดเลยผมโปรตีป้อมกันนะผมอ่า อ่าแล้วก็มาเจอโปรตีป้อมกันนะครับผม ผมตีโปรตีป้อมมาดูแบบโหดเลยนะกันนะผมอ่าผมปิดโปรอมตะเลยนะผม นะครับผมนี่อมตะนะผมนี่คืออมตะนะผมขึ้นแล้วนะผม โอ้โห คือโปรอมตะนะครับผม อ่าสำหรับโปรมีแค่นี้นะผมถ้าอยากให้ผมทำเพิ่มโปรเพิ่มอีกนะผมฝากกดไลค์นะผมใครที่อยากให้ผมทำในโทรศัพท์นะครับผมผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผม นี่ใครชอบใจกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมนี่คือคลิปฮานะผมควรดูให้จบนะครับผมคลิปฮาทั้งนั้นเลยครับผม นี่โปรจริงนะครับผมโปรโปรกากๆนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ